E20 เต็มถังค่ะ ทุกคนนะคะ ตอนนี้เวลาเที่ยงคืน 50 นาทีนะคะ มีนากำลังจะขับรถจากพัทยาไปเชียงใหม่ ซึ่งระยะทาง 800 กว่ากิโลเมตรเนาะ ใช้เวลาเดินทางแบบ 11-12 ชั่วโมงอะแต่ว่าเราจะไม่ได้ขับรถรวดเดียวไปจนถึงเชียงใหม่นะคะ เพราะว่ามันไกลเกิน มันคงจะเหนื่อยเกินไปอะก็เลยเลือกที่จะไปนอนพักที่ภูทับเบิกจังหวัดเพชรบูรณ์ก่อนนะคะ ซึ่งระยะเดินทาง 500 กว่ากิโลเมตรเนาะ เดินทางประมาณเกือบ 7 ชั่วโมง ก็ทริปนี้เนี่ยมีนาจะไปเที่ยวเชียงใหม่จังหวัดน่านแล้วก็ไปหลวงพระบางนะที่สปป.ลาวค่ะ โดยการขับรถข้ามด่านที่จังหวัดน่านนะคะ เพื่อที่จะไปสปป.ลาวเนาะ ก็ยังไงทริปนี้มีนาไปคนเดียวนะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะว่า จะเป็นยังไงนะคะ ตอนนี้ขอขับรถก่อนค่ะ ฝนตกหนักมากแล้วน้ำมันแบบขังถนนนะทุกคน ขอให้ทริปนี้รอดปลอดภัยนะคะ ทุกคนคะตอนนี้เวลา 4:50 นะคะ เราเหลือระยะทางอีก 191 กิโลเมตรนะคะ ก็เลยมาจอดซื้อของกินแล้วก็เข้าห้องน้ำนะเพราะรู้สึกง่วง เหลืออีก 190 กิโลเมตรนะคะ นี้นะคะเดินทางเข้าใกล้จังหวัดเพชรบูรณ์แล้วนะคะ อีกประมาณ 20 กิโลเนี่ยจะถึงจังหวัดเพชรบูรณ์แล้วก็ต้องขับขึ้นเขาต่อไปอีกประมาณ 60-70 กิโลไหมคะไม่แน่ใจ แต่ว่าเราก็จะยังไม่ได้ขึ้นไปนะคะ เพราะว่ามันยังเช็คอินเข้าที่พักไม่ได้เนาะเราก็เลยจะไปจอดร้านกาแฟแล้วก็นั่งพักนั่งรออาจจะแต่งหน้าด้วยนะคะ ตอนนี้ ภูทับเบิกอีก 63 กิโลเมตรนะคะ เราก็เลยคือมาถึงเร็วนะ ตอนนี้เพิ่ง 6:30 เอง ก็เลยว่าจะมาหาอะไรกินก่อน กินกาแฟหรือกินข้าว อันนี้น่าจะเป็นปตท.แบบใหญ่ ก่อนที่จะขึ้นเขานะคะ ก็มากินข้าวก่อน มาถึงเร็วอ่ะ ร้านข้าวก็เปิดแค่ไม่กี่อย่าง แต่ว่ามีอะไรก็กินก่อนละตอนเนี้ย กับข้าวเรานะคะ อันนี้เป็นผักกาดดองกระดูกหมู แล้วก็ข้าวราดแกงนะ เพราะว่าตอนนี้ร้านข้าวยังไม่เปิดอ่ะ ก็ได้แค่นี้แหละ กินข้าวเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวจะไปล้างหน้าแล้วก็ จะไปแต่งหน้าที่คาเฟ่อเมซอนนะคะ อันนี้คือ กระเป๋าเครื่องสำอางอย่างเดียวเลย เดี๋ยวจะไปล้างหน้าที่ห้องน้ำแล้วก็จะมาแต่งหน้าตรงนี้นะคะ ก็ประมาณชั่วโมงหนึ่ง มันเปียกอะแก นมสดร้อนค่ะ
นมสดร้อนทานที่ร้านหรือรับกลับ
ทานที่ร้านจ้ะ แต่งหน้าเสร็จแล้วนะคะ หน้าเงามาก ออกเดินคือแบบพอแต่งหน้าเสร็จแล้วดูมีชีวิตชีวามาก ยังไม่ได้ทาลิปนะคะ คือเปลี่ยนเป็นคนละคนเลย ตอนนี้เราก็ออกเดินทางต่อนะคะ ครั้งที่สองนะคะ ครั้งแรกที่มาไม่ใช่ช่วงหน้าฝนป่ามันก็ไม่ได้เขียวขนาดนี้เนาะ แต่ว่า โอ้โหโค้งตรงนี้คือ ว้าวโสดจึ้งมากเลยค่ะ นี่มาแวะจอดตรงมันเป็นเหมือนสวนดอกไม้อะแกแล้วหมอกหนามาก ไปดูกันนี่ หุยดูหมอกดิ โอ้ยเวียนหัว คือถ้ามันไม่มีแสงมันก็จะถ่ายรูปไม่สวยอะแก คือถ้าทุกคนดูรู้สึกว่ามาถึงเร็วใช่ไหมแบบแป๊บเดียวแบบ มาถึงภูทับเบิกแล้วที่จริงอะเราออกมาตั้งแต่แบบตอนประมาณเกือบเกือบตีหนึ่งเลยนะคะ ตอนนี้มันก็9:30แล้วก็รวมๆแล้วก็8 ชั่วโมงกว่า หมอกฉ่ำมาก ดูสิคะ ในกล้องมันมองไม่ค่อยเห็นหมอกที่จริงอะคือหมอกแน่นมากนะ โอ้โห ทุกคนในกล้องมันอาจจะดูเห็นหมอกไม่ชัดแต่ที่จริงคือ แถบจะมองไม่เห็นทางแล้ว ล้อมดาวใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
พอดีว่ามาถึงเร็วค่ะ มันเข้าเช็คอินได้เร็วเร็วสุดกี่โมงคะพี่
อืมลูกค้าจองชื่อคุณอะไรคะต้อง
มาราตรีค่ะ
ขาออกจะได้รีบทำความสะอาดให้ก่อนแต่ว่าคือตอนนี้ยังไม่มีห้องไหนออกเลย
ใช่ไหมคะ ก็คือว่า early check in แต่ว่ายังไม่มีใครเช็คเอาท์เนาะ ยังไม่ออกจากห้องเลยอะที่พักเขาก็เต็มเหมือนกันนะเนี่ย ตอนนี้เรามาอยู่ตรงจุด ยินดีต้อนรับผู้พิชิต110โค้ง บ้านดอยน้ำเพียงดิน เดี๋ยวลงไปเดินก่อนนะจ๊ะ หมอกหนาเกิน ผู้พิชิต110โค้งนะคะ แป๊บเดียวเร็วมากเลย แล้วเราอะเข้าเช็คอินยังไม่ได้อะตอน ดูดิ โอ้ยอากาศเย็นนะอยากหายใจเต็มๆอ่ะไม่มีอะไรทำก็เดินเล่น โอ้โหหน้า ตรงนี้เป็นจุด อะไรไม่รู้ แล้วตรงนี้ก็เป็นคาเฟ่นะคะ แทบจะมองไม่เห็นเลยว่าเขาเป็นคาเฟ่นะคะ แกอากาศมันดีอะทำไมเราต้องมาคนเดียวด้วยวะ ตอนนี้กำลัง คือไม่มีที่ไปอะเพราะว่า มาถึงเร็วเกินนะคะออกลงหนามาก มาเที่ยวคนเดียวมันก็เหงาเหมือนกันนะเนี่ย ซึ่งสถานที่แบบนี้มันควรมากับเพื่อนนะแกเฮ้ยแล้วตรงนี้มันขึ้นยังไงวะ ฮึบ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะไปไหนได้บ้างวันนี้ รอบที่แล้วที่เคยมาก็จำไม่ได้นะว่ามาช่วงวันอะไร แต่ว่าคนอะเต็มเลยนะตรงเนี้ย น้องอุ๊ยรู้สึกว่าฟ้ามันเริ่มเปิดแล้วทุกคน ไม่มีเพื่อนเนี่ย เล่นกับหมาก็ได้วะ พาเที่ยวหน่อยอะไม่มีเพื่อน เร็ว ไม่เอาไม่เลีย <laughs> โอ๊ยมาเฟียทำไม เอ้า <laughs> ทางที่พักโทรมาแจ้งว่าห้องทำความสะอาดเสร็จแล้วนะคะ แบบให้เข้าเช็คอินได้แล้ว คือดีมากแก ฉันจะได้ไปนอนพักสักที แต่ตอนนี้เรากำลังจะไปวัดป่าภูทับเบิกซึ่งทางอะ เหงาจังอะมีนาจะได้ไม้ไหมวะวันนี้อยากได้ไม้อะอยากกินไม้อะ <laughs> โอเคเดี๋ยวถึงวัดแล้วก็เดี๋ยวมาดูอีกทีนะคะ ถึงแล้วนะคะวัดป่าภูทับเบิกนะคะเราต้องไปจอดรถตรงนู้นนะคะรถเยอะอยู่นะ มาแล้วค่ะวัดป่าภูทับเบิก สงบจิตสงบใจทางเข้านะคะ เมื่อกี้เขาบอกว่ามอไซค์ไหมคะ เดินขึ้น550เมตรเอ้ย350เมตร เขาบอกว่าส่งฟรี ใช่ไหมอะอะไรยังไง เหนื่อยอยู่ แต่ก็ได้แหละ ไปต่อ เดินถอยหลัง จะถึงแล้วค่ะ ก็ได้อยู่ ไม่เหนื่อยมาก ตอนนี้มี2ทางเราจะไปทางนั้น ก่อน หรือว่ายังไงไปทางนั้นก่อนแล้วกัน18องศานะคะตอนนี้ แต่เดินขึ้นมามันก็ร้อนอยู่นะ วัดป่าภูทับเบิก0กรุงเทพ430โอเค ตรงวัดนะคะแล้วเราก็จะเดินขึ้นไป ตรงนี้เขาเรียกว่าอะไรมีนาก็ไม่ทราบเหมือนกัน อันนี้เป็นบรรยากาศด้านบน นะคะก็ พื้นเปียกนะคะเพราะว่าฝนตก เดี๋ยวเราพูดดังก็ได้นะคะอันนี้ก็คือเสียงอะไรอะเสียงจักจั่นเหรอ เดี๋ยวเดินหนึ่งรอบก่อนนะคะ ออกมาจากวัดแล้วนะคะตอนนี้เราก็กำลังจะไปดูฟาร์มแกะนะคะฟาร์มแกะในอากาศแต่ไม่รู้ว่าจะเข้าหรือเปล่านะเดี๋ยวขอไปดูก่อนว่าอะไรยังไงน่าเข้าหรือเปล่า นะคะ โอ้โหเหมือนขึ้นมาจุดสูงสุดเลยอะทุกคน ฟาร์มแกะในอากาศนะคะ ก็ไม่รู้ว่าอะไรยังไง น้องยังไม่ได้นอนเดี๋ยวหลังจากตรงนี้เราก็จะไปเข้าที่พักแล้วนะคะผู้ใหญ่80บาทเด็ก50บาทเข้าดีมุ้ย นั่นนะคะ ก็ประมาณนี้เลยแต่ก็ไม่ได้อยากเข้าอ่ะ อุ๊ยเอ๊ะ คนดูวิวสิคะ โซเบาโซจึ้งมากแดดขอให้แดดออกแล้วกัน เฮ้ยใครเรียก ไม่เข้านะมีนาไม่เข้าว่าถ่ายรูปมัน ไม่น่าจะโอเคแล้วระหว่างทางไปที่พักนะคะ แล้วฝนทริปนี้มันช่างเหี่ยวเฉาซะเหลือเกิน <laughs> คือทุกคนฝนตกแบบ <laughs> ฝนตกแบบจริงจังมากนะแล้วเมื่อกี้ถ้าเราเข้าไปที่ฟาร์มแกะก็คือฝนตกฮัมแกะแน่นอน ฝนตก เลี้ยวผิดนะคะกำลังกลับรถเลี้ยวผิดซอย ฝนตกใส่น้องแกะแน่นอนค่ะ โอเคก็ถือว่าไม่ได้เข้าก็ดีฝนมันตกอะ ล้อมดงล้อมดาวล้อมดากอะไรอะ เออถูกอยู่มันบอกว่าให้เลี้ยวหักศอก ต้องไปยังไงต่อนะเดี๋ยว ลงไปนู่นเหรอ ลงไปนู่นเหรอ มากับฝนจริงๆนะคะ ทุกคน Why What is this ทุกคนเรามาถึงทางเข้าที่พักแล้วนะคะ แต่ว่าทางมันน่ะ อันนี้คืออะไร ทุกคนว่าเราจะขึ้นได้ไหมอะไปกัน แอบเสียวอยู่นะเนี่ย ขึ้นได้อยู่ Oh my gosh เย้มาถึงแล้ว เอ้า บ้านเราอยู่ข้างบนนี่หว่า เราต้องขึ้นไปด้านบนอะแกมันยัง advance ไม่พอใช่ไหม ถึงแล้วนะคะที่พักของเรา มีอ่างอาบน้ำตรงนี้บ้านล้อมดาวนะคะ ตอนนี้ล้อมไปด้วยฝนมากกว่า ค่ะ เป็นห้องน่ารักน่ารัก แบบนี้ 13 ใบแดงปะ ประมาณนี้ค่ะ ลมเย็นมาก สั่งข้าวมากิน ข้าวไข่เจียวก่อนนะ ไม่ได้หิวมากแต่ว่าตอนเย็นเราจะกินหมูกระทะไงก็เลยโอเค กว่าจะถึงตอนเย็นก็เลยสั่งอะไรมากินก่อนดีกว่า เดี๋ยวจะ ให้ดูวิวนิดนึง มองไม่เห็นอะไรเลยนะคะ จริงฝั่งตรงข้ามฝั่งนู้นนะคะ จะเป็นวัดป่าภูทับเบิกนะคะ แต่ว่าตอนนี้ มองไม่เห็นอะไรเลย ค่ำคืนนี้ในภูทับเบิกก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ตอนนี้เวลา 2 ทุ่มนะคะอากาศเย็นนะ 21 องศาค่ะ ก็โอเค ไม่จำเป็นต้องใส่เสื้อแขนยาวก็ได้นะคะ คืนนี้ในภูทับเบิกก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ก็ กินหมูกระทะแล้วก็พักผ่อนนอนพักผ่อนนะคะ เช้าเนี่ยเราจะต้องเดินทางไปที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะขับรถประมาณเกือบ7 ชั่วโมงเลยก็เดี๋ยวมารอติดตามกัน แล้วมีน้องแมวมาเมื่อกี้น้องเขาเดินมาคือตกใจอ่ะ คือตกใจแมวน้องเอ้า ทำไมน่ารักเงี้ยทำไมเชื่องเงี้ยคะ โอ้ยเขาไม่มีเพื่อนอะไม่มีเป็นเพื่อนเขาหรอขอบคุณนะคะ ขอปิดคลิปไว้ที่เท่านี้นะคะ คืนนี้ก็เจอกันพรุ่งนี้ตอนเดินทางไปเชียงใหม่นะคะ Good night ค่ะ Good morning ค่ะทุกคน อันนี้คือไปทานข้าวมาแล้วนะคะ ตอนนี้เวลา9:30บรรยากาศประมาณนี้เดี๋ยวเราจะไปอาบน้ำแต่งตัวนะคะ แล้วก็จะเดินทางลงเขาแล้วก็ไปที่เชียงใหม่นะคะ เจอกันค่ะ มันให้ความรู้สึกเหมือนกำลังขับรถอยู่บนสวรรค์อะ คือมันเห็นได้ไม่เกินแบบ10 เมตรอะระยะการมองเห็นอะมาก ก็กำลังจะเดินทางไปที่จังหวัดเชียงใหม่นะ ประมาณ 420 กิโลเมตร แล้วฝนตก เราจะไปถึงประมาณ 6 โมงเย็นนะคะ แต่ก็ my gosh ตกแรงมากเธอ อ้าว E20 เต็มถังค่ะ ตอนนี้น้ำมันลดเหลือ 55 กิโลนะคะ เติมน้ำมันเต็มถังจากพัทยามานะขับได้ประมาณ 150 กิโลนะคะ รถ Mazda เครื่อง 2,000 ทุกคนว่าไง ประหยัดไหม ทุกคนนะคะ ตอนนี้เรากำลังจะถึงเชียงใหม่นะ อีก 26 กิโลเมตร เหนื่อยมาก รู้สึกว่า แต่ว่ามันสนุกนะขับรถมาค่ะ เข้าโค้งขึ้นเขาลงเขาอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าปวดขาเพราะว่ามันเหยียบคันเร่ง ไปกันต่อ ทุกคนคะจะบอกว่าความบังเอิญก็คือเพื่อนมีนาค่ะ เพื่อนที่จังหวัดมุกดาหารนะคะเขาเป็นนักร้องนะ เป็นยูทูบเบอร์ที่มีผู้ติดตามแบบ300,000 กว่า แล้วก็เขาเป็นนักร้อง cover อะเสียงเขาดีอะแล้วเขามาร้องเพลงที่เชียงใหม่ มันเป็นความบังเอิญมากนะเราก็เลยจะไปนัดเจอกันนะคะ อันนี้กำลังรีดเสื้อเดี๋ยวจะใส่ชุดนี้ออกไปนะจ๊ะ ไปเจอเพื่อนคือทริปเนี้ยเรามาเที่ยวคนเดียวเราไม่ได้กะว่าจะได้เจอใครแต่อันนี้คือมันเป็นความบังเอิญที่แบบโคตรจะเป็นไปได้ยากอะที่จะได้มาเจอเพื่อนที่เชียงใหม่อะแล้วเพื่อนไม่ได้อยู่ที่นี่อยู่แล้ว ตอนนี้มีเพื่อนเที่ยวแล้วนะคะ จะบอกว่าผู้ชายเชียงใหม่หน้าตาดีเวอร์แกแต่งตัวเสร็จแล้ว ไปเจอเพื่อนกันค่ะ ตอนแรกบอกว่าจะไปเดินกาดฝรั่งอะไรสักอย่างหนึ่งแต่เพื่อนบอกว่ามันไกล ก็เลยจะไปถนนนิมมานวันนิมมานซึ่งเราก็เคยไปแล้วมันไม่มีอะไรอะแต่ว่าไปเจอเพื่อนไปจิกผู้ด้วยเมียวเจอกันค่ะ วันนิมมานขอนแก่นเอ้ยวันนิมมานเชียงใหม่นะคะ ตอนนี้เรามาถึงแล้ว แล้วก็รอเพื่อนนะคะ เพื่อนพักอยู่แถวนี้เดี๋ยวเขาจะเดินมานะคะ Good morning ค่ะทุกคน อันนี้เราตอน 7:30นะคะ แต่งตัวเสร็จแล้วก็กำลังจะลงเช็คเอาท์แล้วก็ไปกินข้าวนะคะ ที่ร้านถึงฮ้านถึงเชียงใหม่นะคะ เมื่อคืนนี้นะคะ คือมีนาไปเจอเพื่อนใช่ไหมแต่ก็มันไม่ได้มีอะไรมากมายเนาะเราไปนั่งกินข้าวไปนั่งดื่มอยู่ตรงสี่แยกห้างที่ชื่อว่ามายาค่ะ แค่นั้นเลยแล้วฝนก็ตกลงมาหลังจากนั้นก็คือกลับเลยนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะขึ้นหมู่บ้านแม่กำปองนะคะ มาถึงแล้วนะคะฮ้านถึงเชียงใหม่ คือมากินข้าวคนเดียวอ่ะแก โอเคมีอะไรบ้าง อันนี้แหนมซี่โครงแล้วก็แหนมหมกไข่ดึงขอกินข้าวนะคะ กินข้าวเสร็จแล้วนะ คืออร่อยอ่ะ อร่อยดีแล้วราคาก็น่ารักด้วย แต่ว่าตอนกินอ่ะเราไม่ได้รีวิวแบบเป็นจริงเป็นจังนะเพราะว่าคนในร้านอ่ะมันเยอะ เราไม่กล้าคุยกับกล้องเราไม่กล้าพูดอะไรอย่างเงี้ย ตอนนี้กำลังจะขับรถไปที่หมู่บ้านแม่กำปองนะคะ1 ชั่วโมง 12 นาทีค่ะ ไปกันเลย ตอนนี้เรากำลังอยู่ในทางที่จะไปหมู่บ้านแม่กำปองนะคะฝนก็แบบตกปรอยๆ ทุกคนคะเราถึงที่พักแล้วนะชัยพลโฮมสเตย์อันนี้ไม่มีสปอนใดๆนะคะรีวิวตามจริงแล้วข้างที่พักอะมันเป็นลำธารแบบนี้เลยอะอันนี้มีนาเอารถไปจอดแล้วนะคะ มีมินิมาร์ทตรงนี้ด้วยแล้ว ก็จอดใต้บ้านเลยที่พักจะอยู่ข้างบนนู้นนะคะเมื่อกี้เราอะหลงขึ้นไปข้างบนนู้นเพราะว่ามันมีชัยพล2ที่มีชัยพลที่เป็นถนนคนเดินแล้วก็ชัยพลอีกที่หนึ่งจะอยู่ข้างบนนะคะ นี่ คือนักท่องเที่ยวน้อยมากเลยนะ ก็ชอบนะเป็นไงบ้างจ๊ะ ประมาณนี้นะคะบรรยากาศคือนักท่องเที่ยวน้อยแล้วก็จะมี ทุกคนนะคะตอนนี้มีนาอยู่ที่พราวคาเฟ่นะคะเราสั่งเครื่องดื่มแล้วเป็นชาไทยนะ ที่จริงอะว่าจะไประเบียงดาวแต่ว่ามันปิด5 โมงเย็นอะตอนนี้มันก็5 โมงเย็น5 โมงนิดๆแล้วนะคะ ก็เลย มาตรงนี้เพราะตรงนี้ยังไม่ปิดนะคะชื่อว่าพราวคาเฟ่นะสวยมาก นี่ดูสิ คือน้ำตกคือเป็นคาเฟ่ที่อยู่ติดน้ำตกเลยแล้ว ยูสามารถแบบ สั่งแล้วก็ไปนั่งตรงนั้นได้ค่ะ เนี่ย มันเหมาะกับการถ่ายรูปมากแกใครจะมานั่งชิลๆแบบ นั่งแบบไม่ต้องคิดอะไรก็ได้อะนะคะ ประมาณนี้แล้วก็จะมีหมาด้วยนะน้องชอบเห่าด้วย บรรยากาศดีมากแกดูดิ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะคือที่แม่กำปองอะรู้สึกว่าคนมันน้อยมากนะหรือว่าเรามาไม่ใช่ช่วง high season หรือเปล่าแต่ก็พักผ่อนแบบชิลๆอะแกมันก็เหงาแต่ว่าไม่ต้องคิดอะไรมากแค่เหงานิดหน่อยนะคะ โอเคลงไปดีกว่าเดี๋ยวจะกลับแล้วนะคะ กินน้ำจนหมดแก้วแล้ว โอเคค่ะตอนนี้เราออกมาจากคาเฟ่แล้วนะคะเราจะขับกระเป๋า กลับที่พักกันดูซิว่าน้องจะถึงไหม แกฉันกลัวหมาเห่า เพราะเราเคยขี่แล้วเราโดนหมาเห่าอะแก ขึ้นไปขึ้นขึ้นขึ้น ไปให้ได้ไปให้ได้ไปให้ได้น้องขึ้นไม่ได้นะคะเพราะว่ากระเป๋าเรามันมีแค่8แรงแมว ไปได้อยู่ แบบนี้เลยนะแบบไหลแบบไปเร็วนะ แบบไปเร็ว ไปจนถึงที่พักเลย ว้าว ปิ๊กปิ๊ก อากาศเริ่มเย็นแล้วนะคะ เย็นอ่ะ อันนี้เปลี่ยนเป็นใส่ขายาวแล้วนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามากินข้าวตรงนี้ดีกว่า 399 บาท กินคนเดียวก็น่าจะอิ่มพอดี หมูล้วนๆเลยนะคะ กลับมาที่พักแล้วนะคะ ตั้งแต่มาถึงมีนายังไม่ได้ถ่ายห้องพักให้ดูเลยนะ เดี๋ยวจะพาไปดูแต่ว่าห้องมันจะรกหน่อยนะ เพราะว่าเราเอาของแบบกระจัดกระจายออกหมดเลยอะเสียงน้ำตกคือดังมาก จะทำให้หลับง่ายหรือหลับยากกว่าเดิมไม่รู้ บรรยากาศตอนกลางคืนนะคะ อันนี้ห้องเราค่ะ เป็นห้องพัดลมนะคะ นี่กระจก บึ้ง แล้วก็ห้องน้ำใหญ่มากนะ คือมันเป็นกำแพงแบบไม้ใช่ไหม แล้วเสียงมันทะลุเข้ามาง่ายมาก ต้องพูดเบาๆนะคะ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ นี่ก็เดี๋ยวต้องนอนเร็วหน่อย เพราะว่าพรุ่งนี้เช้ามีนาจะต้องเดินทางไปที่เปียงซ้อจังหวัดน่าน ซึ่งใช้เวลาเดินทางเกือบ8 ชั่วโมงอะ โอเค วันนี้ฝันดีนะคะ เจอกันพรุ่งนี้ค่ะ บ๊ายบาย กำลังจะไปกินข้าวซอยกลอยใจนะคะ นายกี่คนครับ คนเดียว หรือว่าอันนี้คือครั้งแรกที่ได้กินข้าวซอยนะ แหนมหมูนะคะ แล้วก็พริกอ่อง แคบหมูนะคะ กับบรรยากาศแบบนี้ เมื่อกี้แดดไม่ออกแล้ว ตอนนี้แดดส่องแล้ว กินข้าวตากแดดเวอร์ นะคะ ตอนนี้เรากำลังจะขึ้นไปคาเฟ่ระเบียงวิวนะคะ มันจะต้องขับรถขึ้นไปอีกเนาะ ระเบียงวิวคาเฟ่สูงเวอร์ คาดอิซาเบลก่อน เข็มขัดนิรภัย ดูซิว่าเราจะขึ้นได้ไหม นะคะ นี่คือเนินในตำนานนะคะเนี่ย ไปเลยลูก อุ้ยน้องเก่งมาก น้องเก่งมาก น้องขึ้นได้ น้อง อุ้ย ระเบียงวิว เราจะจอดตรงไหนอะแก ระเบียงวิวเปิด8โมงปิด5โมงเย็น มอไซค์ขึ้นมาเต็มเลย ผู้บ่าวเยอะจังเลยอะแก กลัว กลัวเก็บไม่หมด <laughs> อุ๊ย สวยจุง แต่ว่า ฝนตก วันนี้นะคะบรรยากาศ ตอนนี้เราลงมาจากแม่กำปองแล้วนะคะกำลังจะเดินทางไปที่ตัวเมืองน่านนะเหลืออีก200กิโลเมตรถึงประมาณ 6:30 นะคะที่จริงอ่ะ plan วันนี้เราจะต้องไปนอนที่เปียงซอนะคะแต่ว่าไปไม่ทันจริงๆมันไกลมากคือไปตัวเมืองน่านนะใช้เวลาประมาณเกือบ5ชั่วโมงแต่ถ้าไปเปียงซอใช้เวลาเกือบ8ชั่วโมงนะคะซึ่งถ้าไปถึงอ่ะมันก็ค่ำแล้วมันก็แบบไม่ได้อะไรแล้วเราก็เลยขอเลื่อนที่พักให้เป็นเช็คอินวันพรุ่งนี้นะคะวันนี้เราก็จะนอนที่ตัวเมืองน่านออกเดินทางกันต่อค่ะร้อนมาก Apple Map น้องพาไปไหนก็ไปอย่างนั้นแหละ คือเราไม่ใช่คนพื้นที่อะเราไม่รู้เส้นทางอะแก มีนามาคนเดียวนะ มันคือทางไปไหน แม่เจ้า โอ้ no ทางไปนานนะเนี่ย ถ้าเป็นตอนกลางคืนนี่คือไม่ไหวนะแก มันจะกล้วยเวอร์ Apple Map ทำงานหนักมาก ในการหาทางที่เร็วที่สุดที่สั้นที่สุด นะ ก็เลยพามาทางลัด แล้วก็ซอดพุ้นซอดพี โอ้ยินดีต้อนรับเข้าสู่จังหวัดน่านแล้วนะคะ มาค่ะ โอเค ที่พักในจังหวัดน่านของเราคืนนี้นะคะ ห้องก็โอเคนะ 5 ใบแดง เดี๋ยวขอเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วออกไปกินข้าวกันนะคะ จ้ะ ค่ะ ตอนนี้เรามาอยู่ตรงนี้ไม่รู้ว่ามันคือถนนอะไรอะคือแบบบังเอิญผ่านมาเจออะเขาจะเป็นขายของกินเยอะมาก ทีแรกว่าจะไปกินร้านที่มันอยู่ริมน้ำน่านนะ แต่ว่า มาเดินกินก็ได้นะ ได้กินหลายอย่างดี ประหยัดด้วยนะคะ มากินเตี๋ยวนะครับ แบบนี้เลยนะคะเรียวรีโอ้ยเหมือนรถมันจะติดลมนะคะ ไปต่อไม่ได้แล้ว แล้วทำไมแมปจะต้องบอกให้ฉันมาทางนี้ด้วย มันร่วงแล้วมันตั้ง